ข่าวนี้ข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครได้ประโยชน์จากข่าวตัวเนี้ย
ข้อมูลนั้นอาจจะจริงบางส่วนไม่จริงบางส่วนต้องชั่งใจและตรวจสอบ
แล้วข่าวนี้เนี่ยมันมีนัยยะอะไรที่มันแฝงกว่าตรงนั้นอีกไหม
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการนกรู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนกรู้ค่ะ รายการที่จะมาชี้ชวนให้คุณผู้ชมทำตัวเป็นนกรู้ เพื่อรู้เท่าทันสื่อทุกรูปแบบมากขึ้นค่ะ จากการที่ได้ทำรายการนกรู้นะคะ มาหลากหลายเทปก็ทำให้ตัวพิธีกรเองค่ะ เรียนรู้เท่าทันสื่อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีเสียงตอบรับมามากมายหลากหลายทางเลยนะคะ หลายคนก็บอกว่าเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเปิดประเด็นล้อมวงกันสนทนา ให้คุณผู้ชมได้มีเทคนิคการรู้เท่าทันสื่อกันค่ะ และแขกรับเชิญของรายการนกรู้ในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการคนทันสื่อค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุปราณีวัฒนศิลป์อาจารย์ประจำสาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อประจำรายการนกรู้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนันสราอรนพณอยุธยาอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนิด้าค่ะ สวัสดีอาจารย์อ้อด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องเรียนถามที่อาจารย์ก่อนนะคะ ในฐานะที่เคยทำโครงการ
ค่ะ
ชื่อโครงการว่าอะไรนะคะ
คนทันสื่อค่ะ
ค่ะ อาจารย์ทำเป็นรูปแบบไหนยังไง ช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้องกล่าวเกริ่นเริ่มต้นก่อนนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ความอนุเคราะห์ให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดทำโครงการคนทันสื่อ ซึ่งคนทันสื่อของเราเนี่ยจะเป็นโครงการที่ทำกับเยาวชนทั่วประเทศ อยากให้เด็กเนี่ยจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อ เสริมความรู้ เสริมรายละเอียดให้กับเด็กนะคะว่าเขาควรจะมีทักษะอะไรนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ไปจัดกิจกรรมในแต่ละภูมิภาคของเขาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ เป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะคะ
เป็นเรื่องดี ค่ะ
โดยเฉพาะทำกับเด็กและเยาวชนนะคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเราได้ยินคำว่ารู้เท่าทันสื่อมาเยอะมาก โดยเฉพาะในรายการนกรู้ของเรานะคะ
ค่ะ ใช่
วันนี้อยากให้ทั้งสองท่านช่วยทบทวนความหมาย ของคำว่ารู้เท่าทันสื่อเลยค่ะว่าหมายความว่าอย่างไร
จริงๆถามว่ารู้เท่าทันนี่ไอการเท่าทันสื่อของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปจับผิดสื่อนะคะเพียงแต่ว่าเราอยากให้คนที่สนับสนุนหรือไม่ไม่ไม่กลุ่มไหนก็ตามเนี่ยเราอยากจะให้เขาเนี่ยมีการผลักดันว่าเอ๊ะใช้สื่อแบบไหนที่ที่มีการแบบใช้สื่ออย่างมีสติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สื่ออย่างรู้ตัวที่เราพูดถึงการรู้ตัวนะคะใช้สื่ออย่างรู้ตัวเนี่ยรู้ตัวแบบไหนดีคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือเปล่านอกจากนี้ยังมีรู้ตัวแล้วก็ตื่นตัวด้วยนะคะการตื่นตัวเนี่ยเราเราควรจะไม่ตื่นตูมเนาะเราคิดว่าไอ้การตื่นตัวเนี่ยควรจะเป็นการตื่นตัวที่เป็นลักษณะว่าเราหลังจากที่เราใช้สื่อไปแล้วเนี่ยเราควรจะมีส่วนร่วมกับมันในการใช้สื่อเราจะมีส่วนร่วมในในหลายๆรูปแบบนอกจากนี้เรายังมีการแสดงความคิดเห็นในสื่อนั้นๆเอ๊ะมันมันมีผลกับสังคมของเราเราก็น่าจะมีมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปร้องเรียนมันเข้าไปตามระบบอะค่ะเรื่องของการร้องเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือทีนี้ทำไมเราถึงต้องมีการรู้เท่าทันสื่อคะอาจารย์อ้อค่ะ
คราวนี้ถามว่าทำไมต้องรู้เท่าทัน ถ้าเราดูจากเคสต่างๆในรายการที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีมิติผลกระทบหลากหลายเลย ตั้งแต่กระทบต่อตัวเองใช่ไหมคะ กระทบต่อครอบครัวสังคมรอบข้าง หรือแม้กระทั่ง เป็นเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจนี่ก็มีผลกระทบเช่นกันอย่างที่เคสในรายการตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะในความเห็นทั้งสองท่านหัวใจของการรู้เท่าทันสื่อคืออะไรคะอันนี้ตอบต่างกันได้นะคะ <laughs> แล้วแต่ว่าทั้งสองท่านมีความเห็นที่แตกต่างกันยังไง
ค่ะ เราควรจะต้องมีรู้จักธรรมชาติของสื่อก่อนครูคิดว่าแบบนั้นนะคะว่าสื่อเนี่ยมันมีการประกอบสร้าง
ค่ะอืม ค่ะ
คำว่าประกอบสร้างบางคนก็เอ๊ะอาจารย์เข้าใจเห็นภาพชัดว่าประกอบสร้างแบบไหนเคยสอนนักศึกษาก็บอกนักศึกษาก็บอกว่าเธอคิดง่ายๆว่าเวลาเธอโพสต์ภาพลงใน Facebook เนี่ยมีใครโพสต์ภาพที่เราแบบเรียวจริงๆถ่ายแบบเออโพสต์
ถ่ายถ่ายเอาลงปั๊บไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีใช่ไหมคะเราต้องมีการประกอบสร้างทั้งนั้นที่เธอจะลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าที่หน้าสดแล้วเราก็รอไลค์ว่าเพื่อนมาไลค์ว่าโอ้โหสดแล้วยังดูดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงหรือไม่ว่ามันตรงนั้นมันสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
นอกจากสื่อที่เป็นการประกอบสร้างแล้วเนี่ยหัวใจของเขาตัวของสื่อเองมันมีนัยยะอะไรอีกที่มันแฝงอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นนัยยะในเรื่องของค่านิยมความคิดสังคมการเมืองที่อยู่ในนั้นนะเราก็ต้องเท่าทันมันว่าและนอกจากนี้เนี่ยสื่อให้ให้ข้อเท็จ
ค่ะ
คิดเห็นเราหรือข้อเท็จจริงกับเราตกลงให้ข้อข้อเท็จจริงอยู่นิดนึงแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นข้อคิดเห็นไปหมดเลยเราก็บางทีนะถ้าเราเขาบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนใช่ไหมคะเรารับฟังรับชมไปมากๆเนี่ยเราก็อาจจะซึมซับหรือเป็น
ค่ะ หัวใจอ่อนๆของอาร์ตจะทนได้ยังไง
ถูกต้อง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออ่ะเราก็เราก็จะรับตรงนี้ว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงเราต้องตั้งสติ
ค่ะ
อ่ะนะคะเนี่ยสำคัญที่สุดสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับมาตัวเองว่าเราต้องเท่าทัน
อืม
เข้าใจธรรมชาติเท่าทันอารมณ์ตัวเองค่ะ
ค่ะอาจารย์อ้อล่ะคะถ้าหัวใจสำหรับอาจารย์อ้อในการรู้เท่าทันสื่ออาจารย์คิดว่าจุดไหนที่สำคัญที่สุด
ถ้าหัวใจจริงๆอาจจะเป็นการตั้งคำถามค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป็นทักษะหรือถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็คือ critical thinking
ค่ะ
คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดแบบ วิพากษ์ก็คือว่าเราการที่เราจะคิดวิพากษ์ได้เราต้องมีความ ความชอบในการที่จะตั้งคำถาม
อืม
มากกว่าที่จะพอเจออะไรปุ๊บก็เชื่อเลยหรือว่าตามนั้นเลยอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องมีการทักษะในการตั้งคำถามเพื่อนำมาตรวจสอบอีกทีนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฆษณาเรื่องข่าวหรือว่าเรื่องรายการต่างๆค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดใช้หัวใจของทั้งสองท่านมาถามคำถามต่อไปก็คือว่าอาจารย์มองว่าสื่อในปัจจุบันเป็นอย่างไร
สื่อเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มความหลากหลายเยอะมากขึ้นนะเราต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นสื่อหลักซึ่งมีไม่กี่ช่องการควบคุมหรือใดๆมันก็จะง่ายขึ้นนึกถึงว่าสมัยตอนเด็กๆเนี่ยเราดูทีวียังดูเป็นเวลาเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรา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 คงไม่ไปห้ามบอกบอกห้ามเด็กเนี่ยยิ่งห้ามยิ่งยุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเราจะไปบอกเด็กว่าอย่าดูนะแบบนั้นแต่เราต้องให้สติกับเขาว่าเขาดูแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเด็กในยุคนี้เนี่ยเขาเสพสื่อได้ทุกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ต้องสอนเขาอีกว่าไม่ใช่เสพสื่ออย่างสื่อเดียวนะจะต้องไปดูสื่ออื่นอีกด้วยว่าในข่าวอันเนี้ยมันมันควรจะมีอะไรอีกบ้างที่เราควรจะไปสืบค้น
อืม
ค่ะ
อ่ามันมันหมดแล้วหรือยังแพลตฟอร์มก็ยังเปลี่ยนในการให้ข่าวเห็นไหมคะก็จะมีรายละเอียดสั้นๆเป็นการสรุปอย่างเงี้ยเด็กก็จะชอบอ่านลักษณะแบบนั้นมากกว่าก็จะไม่ชอบอ่านที่อะไรที่มันยาวๆอะไร
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยถ้าไปอ่านนี่คือแบบโอ้โหแบบหนังสือพิมพ์ให้กับเด็กนี่ เอออาจารย์มันอยู่ตรงไหนบ้างหาได้จากตรงไหนอะไรเงี้ยห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูหน้าไหนอยู่
ค่ะ
คือคือต้องเข้าใจว่าเปลี่ยนไปแล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับและปรับเปลี่ยนมันตามรูปแบบในยุคปัจจุบันเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์อ้อล่ะคะถ้าเป็นสื่อในยุคปัจจุบันแล้วถ้าเกิดเราโฟกัสไปที่สื่อที่เกี่ยวกับข่าว
อืม อืมเติมอาจารย์นกนะคะก็คือสื่อไม่ได้เป็นศูนย์กลางของข้อมูลแล้วมันกลายเป็นว่าตอนนี้เรามีคนที่เป็นทั้งผู้รับแล้วก็เป็นทั้งผู้ผลิตข่าวสารได้ด้วยในระดับย่อยๆเลยก็คือพวกเราเองเนี่ยแหละค่ะที่มีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือมี
ค่ะ
Facebook มี Twitter บางอย่างเอ่อเราไม่ต้องเป็นนักข่าวเราก็สามารถที่จะ รายงานข่าว ได้ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในมุมนึงคือทำให้ข่าวเกิดขึ้นในทุกๆที่แต่ว่าในบางมุมก็คือว่าเอ๊ะสิ่งที่เรารายงานนั้นมันเรียกข่าวจริงหรือเปล่ามันอาจจะเป็นข้อเท็จจริงหรืออาจจะเป็นข้อคิดเห็น
อืม ค่ะ
ทำให้ไอ้ตัว ข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเนี้ยมันเลยเยอะมาก อืมแล้วมันก็นอกจากในความเยอะแล้วมันอาจจะมีลวงก็มีปลอมก็มี
อืม ค่ะ
มีข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะผลิตข่าวสารได้ค่ะ
ค่ะทีนี้เราจะรู้เท่าทันอ่ะเฉพาะสื่อในรูปแบบข่าวได้ยังไงบ้าง
กลับไปตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะโดยเฉพาะตัวข่าวเนี่ยเราเอ๊ะจะตรวจสอบแหล่งข่าวได้ได้อย่างไรข้อมูลของข่าวเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยข่าวนี้ข่าวตั้งแต่เมื่อไหร่ใครได้ประโยชน์จากข่าวตัวเนี้ยแล้วข่าวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีนัยยะอะไรที่มันแฝงกว่าตรงนั้นอีกไหม แล้วถ้าสมมุติเรารับข่าวแบบนี้เขาอยากจะชักจูงเราหรืออยากให้เราไปไปสู่จุดตรงไหนของตัวที่เราได้รับข่าวสารมา
ทีนี้ถ้าเกิดอยากให้อาจารย์ช่วยให้เทคนิคสั้นๆ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันเพจข่าวการเมือง
อื
อ่าอันนี้ขอโฟกัสที่เรื่อง
ม
โฟกัสกัน
การเมือง
เอาเรื่องการเมืองเลยค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> อาจารย์อ้อบอกเอาเรื่องเออคุณอาร์ตค่ะเอาเรื่องการเมืองเลยค่ะ
เอาเรื่องการเมืองเลยจริงๆดีนะคะที่ที่การมีข่าวการเมืองออกมาเยอะๆแล้วคนอ่านเพราะว่าแสดงว่าเรามีความตื่นตัวในเรื่องของการปกครองระบอบระบอบประชาธิปไตยนะคะคราวนี้แต่เรื่องการเมืองเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันก็จะมีช่วงของมันแต่ละพรรคแต่ละนักการเมืองแต่ละท่านก็จะนำเสนอข้อมูลในส่วนที่ให้ประโยชน์กับตัวเองให้ประโยชน์กับพรรคการเมืองเพื่อที่จะให้ตัวเองได้รับการเลือกตั้งนะอันนี้ต้องรู้เท่าทันว่าข้อมูลนั้นอาจจะจริงบางส่วนไม่จริงบางส่วนต้องชั่งใจและตรวจสอบแล้วก็อาจจะต้องตั้งคำถามกลับไปเพราะตอนนี้เรามีสื่อโซเชียลในมือเรามีเพจของพรรคการเมืองเรามี
<laughs> ใช่ค่ะ
Twitter ของนักการเมืองคนนั้นแล้วอาจจะลองถามคำถามอะไรไปที่ให้เขาตอบและ discuss กับเราหรือว่าอภิปรายกับเราด้วยเพื่อจะได้เป็นการสื่อสารสองทางนะอันนี้ในช่วงที่เป็นการเลือกตั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วในการปกครองหรือว่าในการบริหารบ้านเมืองมันก็ต้องมีข้อขัดแย้งเป็นธรรมดานะคะมันก็ต้องมองตัวเองดูว่าเราเป็นคนที่ดูเข้าไปในโรงละครโรงนี้
อืม
เออเราก็อย่าไปอินมากถ้าเราไปอินเขาแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีอคติเหมือนที่อาจารย์ว่าแล้วก็มันก็ทำให้ไอ้ความคิดเห็นหรือว่าการออกเสียงของเราเนี่ยมันก็จะมีอคติไปด้วย
แล้วอย่างเด็กๆที่อาจารย์สอนอยู่ค่ะส่วนใหญ่เวลาที่เขาอยากจะรู้ข่าวเขาตามจากอะไรยังไงอะคะ
ในยุคสมัยนี้นะคะเด็กก็จะบอกว่าคงให้ไปตามในหนังสือพิมพ์เด็กก็คงไม่ไปตามแล้วนะคะเด็กก็อยากจะอ่านเพจข่าวที่มีอยู่ทั่วไปตอนนี้ซึ่งมีการแข่งขันการทำเพจข่าวมีเยอะมากขึ้นนะคะ
พอข้อมูลข่าวสารมีมากขึ้นอาจารย์ขามันก็มีข่าวปลอมเกิดขึ้นมาทีนี้ขอเทคนิครู้เท่าทันข่าวปลอมค่ะ
เทคนิคง่ายๆที่ครูคิดว่าที่เราเอาสามารถเอาไปใช้ได้ในเรื่องของการเทคเรื่องของข่าวปลอมเนี่ยครูคิดว่าใช้คำว่า spot ค่ะ spot ก็คือตัวแรกตัว
อื
S นี่ก็คือเช็คจากแหล่งที่มาก่อนว่าตัว
ม
source นะคะว่าแหล่งที่มาเนี่ยมันมาจากไหนเราก็ตรวจสอบแหล่งที่มาให้มากอันที่สองใช่ไหมคะคือตัว
ค่ะ
P profit นะคะตัวนี้ก็คือเราจะต้องดูว่ามันมีคุณมันมีประโยชน์กับใครอีกอันหนึ่งก็คือตัวตัว O นะคะตัวมันโอเวอร์มากเกินไปไหมข่าวนี้
อืม
มันมีอย่างนี้จริงหรือไม่นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว
อืม
T คือตัว time ว่าข่าวนั้นเนี่ยเป็นข่าวเก่าหรือเปล่าเช่นบางทีเราก็ยังไปแชร์ข่าวเก่าๆเมื่อหลายปีมาแล้วกลับมาแล้วก็ทำให้เราแตกตื่นกันในโลกยุคปัจจุบันสร้างความตระหนกเกิดขึ้นในสังคมของเราได้ค่ะ
ก็เป็นประเด็นสั้นๆนะคะที่ฝากไว้สำหรับช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเรายังมาพูดคุยกันต่อนะคะนอกเหนือจากภาพรวมเกี่ยวกับสื่อซึ่งเราเน้นไปเรื่องของข่าวนะคะช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันเรื่องของสื่อที่เกี่ยวกับโฆษณาในรายการนกรู้ค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีการแสดงความคิดเห็นในสื่อนั้นๆเอ๊ะมันมันมีผลกับสังคมของเรา เราก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปร้องเรียน
เราต้องมีการทักษะในการตั้งคำถามเพื่อนำมาตรวจสอบอีกทีนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฆษณาเรื่องข่าวหรือว่าเรื่องรายการต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ รายการนกรู้ในวันนี้นะคะ เราชวนคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของสื่อค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านได้วิเคราะห์ภาพรวมของข่าวนะคะ รวมถึงให้เทคนิคการวิเคราะห์ข่าวประเภทต่างๆด้วย ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อกับเรื่องของสื่อโฆษณา
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสื่อโฆษณาในยุคปัจจุบัน อาจารย์อ้อค่ะ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โฆษณาในยุคปัจจุบันก็เราก็อยู่ในยุคดิจิทัลนะคะ เพราะฉะนั้นคือโฆษณาก็จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งของการสื่อสารการตลาดดิจิทัล ซึ่งมีกลยุทธ์หลากหลายมากเนาะ ทำยังไงให้โฆษณาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็นสปอตหรือว่าจะเป็นข้อความเป็นเสียงต่างๆเหล่านี้ไปถึงผู้ชมได้จริงๆ ซึ่งการที่จะ target หรือว่าวางกลุ่มเป้าหมายให้ไปถึงได้จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้คนก็อยู่บนอยู่หลายที่
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กอาจจะอยู่ใน
ค่ะ
Twitter ใช่ไหมรุ่นคนคนสูงอายุอาจจะอยู่ในทีวี
อา ค่ะ
อาจจะมี Line บ้างออนไลน์เล็กน้อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ถ้าคนทำงานเนี่ยอาจจะมีหลากหลายพื้นที่ ดังนั้นหน้าที่ของคนที่คิดกลยุทธ์ตรงนี้ก็จะต้องรู้ว่าคนอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วเขาก็จะใช้ข้อมูลหรือว่า Data ที่มาจากเราเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราใช้สื่อออนไลน์ เราจะโพสต์อะไรจะ location จะแท็กใครจะอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เราใส่ไปในออนไลน์มันก็คือข้อมูลที่ทางนักกลยุทธ์เนี่ยเขาก็จะเอามาวิเคราะห์ว่าเขาหนึ่งคือเขาจะสื่อสารด้วยข้อความอะไร เช่นสมมติว่าวันนี้เรา search อยากกินอาหารญี่ปุ่น
อื
สักพักก็จะขึ้นโฆษณาอาหารญี่ปุ่นเข้ามาใช่แบบนี้เป็นต้นคือแสดงว่าไอ้การโฆษณาทุกปัจจุบันมันจะมีความซับซ้อนขึ้น
ม ร้านอาหารญี่ปุ่นมาเพียบเลย
ใช่
แล้วก็อาจจะตรงใจเรามากขึ้นแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะยิ่งเรียกว่า double <laughs> เขาเรียกว่า hyper personal คือเหมือนกับว่ามันยิ่งกว่าตรงใจอะค่ะต้องแบบลงไประดับแบบ
โอ้โฮ ระดับลึกเลยใช่ไหมคะ
พฤติกรรมลึกเลยไลฟ์สไตล์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือแสดงว่าโฆษณาเนี่ยจะรู้ใจเรามากขึ้น
ค่ะ แล้วการที่เปลี่ยนไปแบบนี้ โซเชียลมามีอิทธิพลมากขึ้น เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้รับรู้หรือผู้บริโภคเกี่ยวกับสื่อโฆษณาไปยังไงบ้างคะ
อืมก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราไม่อยากจะรับโฆษณาโฆษณาแล้วนะคะเพราะว่าพอเราเห็นปุ๊บเราก็อ่ะถ้าเป็นทีวีก็คือเราก็เปลี่ยนช่องง่ายๆถ้าบนออนไลน์ถ้ามี
ค่ะ อาใช่
skip ปุ๊บเราก็จะรีบ skip เลยแต่ทุกวันนี้มันก็เขาก็รู้พฤติกรรมเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ให้เรา skip บ้างอะไรบ้างดังนั้นคนเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยงการเปิดรับโฆษณาที่ดูเหมือนดูเป็นโฆษณาแต่อะไรที่ดูเหมือนไม่ใช่โฆษณาอันเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ไม่
อื ม
ไม่เท่า
เท่าทันเออแบบไม่คิดว่ามันเป็นโฆษณาใช่ไหมคะอย่าง
อ๋อ
ค่ะบางทีอาจจะอยู่ในบทความ
เช่น
ค ค่ะ
บางทีบทความเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะพูดถึงว่าสรรพคุณดีมากต้องทำแบบนี้ต้องทำเรื่องสุขภาพแบบนี้สุดท้ายก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตอนท้ายนิดนึงบอกเราว่ามันมีคุณประโยชน์นะคะแต่จริงๆก็จะมีการโฆษณาที่มันแฝงอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็คือนอกจากจะต้องรู้เท่าทันโฆษณาแล้ว ก็ต้องรู้เท่าทันโฆษณาที่แฝงมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของโฆษณาที่เกินจริงล่ะคะ
โฆษณาเกินจริงโดยความหมายแล้วเนี่ยมันก็คืออะไรที่มัน มันมากไปนะแต่คุณคุณนิยามอย่างง่ายๆก็คือครูยกตัวอย่างที่ง่ายๆอย่างเช่น ที่มองเห็นก็คือพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ค่ะ
นะคะผลิตภัณฑ์เสริมความงามทั้งหลายที่บอกว่าเอาขาวภายในสามวันเจ็ดวันนะคะบางทีครีมกระปุกไม่เท่าไหร่แต่บอกบอกสรรพคุณขนาดนั้น
ค่ะ
เรามั่นใจได้อย่างไรว่าครีมกระปุกเนี้ยนะคะจะขาวภายในสามวันนะคะแต่ว่าผู้บริโภคเองบางท่านเนี่ยก็เห็นว่าซื้อมาบางทีซื้อมาราคาไม่แพงมากก็ไม่ได้ไปเรียกร้องในตรงนั้นว่ามันไม่ได้ขาวจริงแบบนั้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นอกจากนี้สุขภาพที่เห็นเนี่ยในเรื่องของสื่อเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือทานแล้วเป็นพวกอาหารเสริมอะค่ะนะคะก็อาหารเสริมทานแล้วสามารถ
อืม
หายจากอัมพาต ทานแล้วสามารถลุกขึ้นยืนได้
อืม
เดินได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังมากเพราะจริงๆทางด้านของอาหารและยาเนี่ยก็พยายามควบคุมอยู่ว่าเรื่องของอาหารเสริมไม่สามารถจะใช้แทนเป็นยาได้นะคะแต่อันเนี้ยเราจะต้องระมัดระวังและรู้เท่าทันมันว่าไม่ไม่ใช่เชื่อว่าพอออกมาจากเป็นสื่อปุ๊บเขาบอกว่านี่เห็นไหมคุณลุงคนนี้ทานปุ๊บแล้วลุกขึ้นยืนได้มันมันคือการประกอบสร้างอย่างที่เคยบอกนะคือ
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างคือการถ่ายทำแล้วก็ ทำเกิดขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อาจารย์อ้อค่ะ แล้วเรื่องของแพลตฟอร์มสื่อที่เปลี่ยนไป มีผลกระทบต่อการโฆษณาเกินจริงมากน้อยแค่ไหนคะ
คือโฆษณาเกินจริงเนี่ยอยู่ที่ตัวคำพูดแล้วก็ภาพใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ
แต่ว่าพอมันมาบวกกับช่องทางที่เป็นดิจิทัลปุ๊บเนี่ย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นการออกทางโทรทัศน์เราก็จะทราบว่าก็จะมีการตรวจพิจารณาภาพยนตร์นะคะก็จะดูว่าคำไหนเกินจริงคำไหนโอ้อวดสรรพคุณแต่ถ้าเป็นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยค่ะด้วยความที่ออนไลน์ใครก็ทำได้การตรวจสอบก็จะลงไปจับยากมากนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้คนมีช่องตรงนี้ในการที่จะเกิดพูดเกินจริง
อืม
ใช่
เนาะ
ค่ะ
โอ้อวดว่าเราทำอันนู้นอันนี้ได้โดยที่ไม่ได้มาสนใจว่าจะเกิดผลกระทบยังไงต่อผู้บริโภคค่ะแสดง
อา
ค่ะ
ว่าในผู้บริโภคในยุคดิจิทัลเนี่ยถ้าเห็นอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมอย่างน้อยสามอย่างก็คือทำให้คุณสวยหรือดูดีขึ้นทำให้คุณฉลาดขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
หรือว่าทำให้คุณรวยขึ้น
อย่างน้อยสามอย่างใช่ไหมคะอาจารย์อืม
อย่างน้อยสามอย่างอันนี้ต้องต้องตระหนักไว้ในใจว่านี่มันคือแค่เป็นจุดตายของเราอะเนาะ
ค่ะ เป็นทุกอย่างที่อาร์ตอยากได้เลยนะคะอาจารย์
ใช่ สวยรวยฉลาดใช่ไหมคะเราก็อยากจะเป็นทั้งสามอย่างนี้มันสินค้าก็จะพยายามจะมุ่งเป้ามาไอ้เรื่องอย่างน้อยสามเรื่องนี้ที่ทำให้เราเผลอตัว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ตื่นตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็เอ้ยแบบเออเขาน่าจะพูดถูกเนาะแล้วยิ่งมีอินฟลูเอนเซอร์ใช่
ใช่ๆ
อา
ไหมคะเดี๋ยวนี้ในเรื่องของแพลตฟอร์มก็หรือของแบรนด์ก็จะเอาอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพลเนี่ยเข้ามา
อาใช่
ช่วยรีวิวไม่ใช้ดาราใหญ่เบอร์ใหญ่ละก็ใช้คนคนที่ใช้จริง
ใช่ อา อาใช่
หรือว่าอาจจะเป็นคนดังในกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกเชื่อถือมากขึ้น
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านสะท้อนถึงผลกระทบที่มีต่อผู้บริโภคค่ะ
จริงๆผลกระทบเนี่ยถ้าเรามองอาจจะในตัวเราก็จะมีเรื่องความคิดความเชื่อ
อา
พฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็บรรทัดฐานของสังคมคือทุกอย่างทั้งโฆษณาทั้งข่าวเหล่านี้มันก็มุ่งที่จะให้เราเปลี่ยนความคิดความเชื่อจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมจาก
ในระยะยาวนี่คือเปลี่ยนบรรทัดฐานได้เลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะก็คือความคิดความเชื่อ
อืม
พฤติกรรมแล้วก็บรรทัดฐานของสังคมอย่างที่ในกรณีที่เราคุยกันในหลายๆเทปใช่ไหมคะเรื่องความคิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องความสวย
อืม ค่ะ
อืม
สวยเท่ากับผอมสวยเท่ากับขาวมันก็
อืม
อืม
นำไปสู่พฤติกรรมการซื้อ
อา
ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราสวยขึ้นขาวขึ้นโอ๊ยตายไม่อยากเสียเวลาขอแบบเจ็ดวันเลยได้ไหมมันก็ยิ่งทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายขึ้นแล้วมันก็นำไปสู่บรรทัดฐานสังคมว่าความสวยคือความขาวความสวยคือความผอมเนี่ยอัน
ขาว อา
อื
นี้คือ
ม
ตัวอย่างเล็กๆที่ที่เราคุยกันในรายการมาตลอดนะคะนี่ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในทั้งอาจจะเป็นทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะต้องขอเทคนิคต้องขอที่อาจารย์นกใช่ไหมคะ ถ้างั้นขอเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะรู้เท่าทันสื่อโฆษณาค่ะ
ค่ะ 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 ก็ตั้งคำถามแรกเลยค่ะ ใครเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ อันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่มันได้รับการรับรองหรือไม่ นี่ก็จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาแฝงนะคะ แล้วก็รูปแบบในการนำเสนอเขาใช้เทคนิควิธีการอะไรอีกบ้างเนี่ย ที่ทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากได้ตัวนี้มากเนี่ยนะคะ มันมีเทคนิคอันอื่น มัน มันใช้แอปอะไรกี่แอปไหม ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้รูปแบบผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ย มัน มันดู โอ้โห แบบดูหรูหรามากใช่ไหมคะ บางทีเราเห็นไหมว่าบางทีเราสั่งของเนี่ย มันหรูหราเกิน เกินกว่าที่เราได้รับของซะด้วยซ้ำนั่นคือเทคนิควิธีการที่เขานำมาเสนอให้กับเรานะคะ
อืม
แล้วก็ข้อความค่ะสำคัญมาก มันมีข้อความอะไรอีกบ้างที่เขาไม่ได้นำเสนอเรา เราต้องเท่าทันให้ได้ว่ามันมีอะไรแฝงในโฆษณาตรงนั้นอีกไหมนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวเราต้องจุดมุ่งหมายสุดท้ายเลยเนี่ย เขาต้องการให้เราทำอะไร นั่นก็คือเขาพยายามอัพว่าตัวนี้เราต้องมีนะ เราต้องถามตัวเราเองว่าตั้งสติแล้วถามตัวเองว่ามันจำเป็นขนาดไหนที่เราจะต้องมีตัวนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อ้อค่ะ มีอะไรที่อาจารย์อ้ออยากจะเสริมเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
จริงก็ย้ำมากันหลายๆเทปนะคะเรื่องของลักษณะหรือทักษะการรู้เท่าทันสื่อที่สำคัญอย่างน้อยสามอย่างก็คือเรื่องของการเข้าถึงเข้าใจแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะเข้าถึงก็คือเรารู้ว่าเราอยากจะได้อะไรเราก็ไปค้นหาได้ถูกเข้าใจก็คือสามารถคิดวิเคราะห์ได้โดยใช้หลักการตั้งคำถามนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อเรา
ค่ะ
เริ่มจะรู้เท่าทันแล้ว หรือว่าถ้าเราเกิดผลกระทบจากการไม่รู้เท่าทันเนี่ยเรามีสิทธิ์รู้จักสิทธิ์ในการที่จะร้องเรียนในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลสื่ออย่างกสทช.เป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ
เรียกได้ว่านอกจากรู้เท่าทันสื่อแล้วเราต้องรู้เท่าทันสิทธิ์ของตัวเราเองด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการนกรู้เวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรายังจะมาพูดคุยนะคะ เรื่องของสื่อที่มีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในรายการนกรู้กันต่อ วันนี้เราทุกคนลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ